สวัสดีค่ะนาตา
ค่ะสวัสดีค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับนาตาอีกรอบหนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไปแล้วในคลิปแรกเนาะนาตาเนาะ
แม่น
ก็เลยมาติดตามความเคลื่อนไหวอีกค่ะท่านผู้ชมเป็นครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะก็เพราะว่านาตาเพิ่นปล่อยตัวเลขไปในงวดวันที่ สิบหกแม่นบ่นาตาที่ผ่านมาก็เข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลย อยากมาตามความเคลื่อนไหวของนาตาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟัง ทุกทุกช่วงเวลาฝันเนาะนาตาเนาะ
แม่น
เพื่อเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจังใดกะมาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะรอบนี้นาตาฝันอีกแล้วค่ะสิฝันจังใดกะมาฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมฝันจังใดนอนาตารอบนี้
รอบนี้บอกอะก็ฝันบ่ยาวเนาะแต่ก็ฝันสั้นๆฝันว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปไสนี่ล่ะไปธุระหรือจั่งใดนี่ล่ะเนาะบัดนี้ไปธุระแล้วน้าตากะเพราะว่าที่ไปอ่ะบ่คุ้นบ่คุ้นเอ้าคือจั่งว่าสิไปธุระแต่ว่าไปในสถานที่ที่ว่าแบบเราบ่เคยไปน่ะนะบ่เคยไปบัดนี้ไปฮอดก็เลย
ค่ะ
มันก็สิมีศาลาข้างทาง มีศาลาข้างทางก็เลย ไปนั่งท่าอยู่หั้น เลยไปนั่งท่าว่าอ้าวเขาสิไปจั่งใดต่อวะคือจั่งสิไปธุระมันคือบ่แม่นทางที่จะไปก็เลยว่า ก็เลยนั่งอยู่ศาลาแต่ว่าศาลามันเป็นเป็นศาลาริมทางเป็นศาลาทรงไทยทรงไทยแบบโบราณน่ะนะ
ค่ะ
ก็เลยนั่งอยู่หั้นบาดนี้แนมไปนี่มันสิเป็นเป็นทางแบบศาลาคือโบราณแต่ว่าทางที่ไปนั่นเป็นเป็นทางที่แบบว่า ปัจจุบัน ปัจจุบันน่ะนะก็นั่งท่ากับน้องฟิล์มนี่ล่ะก็แนมบาดนี้ ก็ได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายน่ะนะก็เลยว่าเขาเป็นหยังกันบาดนี้ บาดนี้ ก็เลยที่แรกว่าสิไปถามก็ก็บ่ทันได้ไปมันก็มีอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเพิ่นเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์กายทางมานะแต่ว่าอันคนนี้เป็นคนบ้านเจ้าของจื่อเราได้
ค่ะ
เคยเอิ้นเราว่า ไอ้แม่ลอล่าอืมแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ฮ้องบอกเลขออกแล้วว่าเนาะเลขออกสี่ห้าแล้วว่า
ออกมานำทาง
สี่สี่ห้าแม่นสี่สี่ห้าแล้วว่าเอ้าแม่ใหญ่อันนี้ ก็เลยว่าแม่ใหญ่อันนี้อิหยังเอ่ยวะก็ก็สิเอิ้นควักเพิ่นแล้วก็ขี่ผ่านไปแล้วเนาะก็เลยเอ้อบ่เอิ้นเนาะดอกก็เลยจำได้แต่ว่าสี่สี่ห้าก็เลยจำไว้
อืมค่ะ
มาที่นี่ทางพุ่นก็ยังเอะอะบ่เซาก็เลยย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งค่ะที่เอ้าพัดแม่นร่างเพิ่นนอนแหม เจ้าขี่กายไปนะบัด
ค่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งบัดเป็นเพิ่นที่ว่าประสบอุบัติเหตุน่ะ
อื
ค่ะ
อือก็เลยว่าอ้าวเขาบอกก็ไผกะซั่นนั่นก็เลยว่าในความฝันน่ะ
ม อืม
อือก็เลยว่า
ไปทางหน้าเห็นเพิ่นเสียชีวิตบ่
แม่นแบบว่าเพิ่นประสบอุบัติเหตุน่ะนะเอ้าก็เลยว่าเอ้าเจ้าถามไผล่ะอันกายไปเบิ่งหันก็เลยว่า
อืม
แม่นมันก็เลยแบบก็เห็นว่าแบบแล้วก็นอนเนาะนอนแบบเสียชีวิตอยู่ข้างทางแบบประสบอุบัติเหตุน่ะนะ
ค่ะ
อืมนั่นล่ะแล้วตาก็เลยแบบอุ๊ยตกใจในความฝันก็ตกใจอยู่ เพราะว่าว่าเราอะกลายไปคือเด็กเว้านำแบบว่าเราห้องอะนะก็แบบเลขออกสี่สี่ห้าประมาณนี้แล้วว่าก็เลยสิถามเราว่าเราสิไปไสแต่ว่าเราก็กลายไปแล้วก็เลยแบบทำเหมือนเอะอะก็เลยย่างไปเบิ่งเป็นร่างแล้วนอนอยู่นั่นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตาก็ตกใจอยู่ในความฝันนะอืม
ที่ย่างกายไปน่ะแปลว่าวิญญาณเพิ่นที่ซั่นเนาะ
ตกใจ
เพิ่นขี่รถเนาะ
กับขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่นนั่นล่ะ
คือคือเพิ่นเคยขี่แม่นบ่
แม่น
เพิ่นที่แม่ลอลาที่เว้าถึงนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
โอ้เพิ่นขี่มอไซค์ไป
ยังมีเราก็ยังอยู่อะอืมแต่ว่าในความฝันนั่นฝันเห็นว่าเราตายนะ
คะ อ๋อ ในความฝันนั่นตอนแรกนั่นจักเจ้าของหลงไปไสไปนั่งอยู่ศาลาหลังเก่าเก่า
แม่น
ศาลาทรงไทยโบราณ ว่าสิหาทางเมือ
แม่น
ผัดอยู่ดีดีเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านมา
อืม
ร้องมานำทางว่าเลขออกแล้วสี่สี่ห้าจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่น
บัดนี้ก็มีเสียงเอะอะอยู่ก่อนหน้านั้นเนาะ
แม่น
ก็เลยน้าตานั่นก็เลยได้ย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งผัดเห็นร่างเพิ่นนอนอยู่
แม่น
นอนนี่เห็นเลือดเห็นหยังเพิ่นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
เลือด
เลือดเต็มเลย อืมเลือดแบบโอ้ตาก็ย้านเลยในความฝันน่ะก็ย้านก็ตกใจอะนะก็คิดว่า
อืม เทิงย้านเทิงตกใจเนาะค่ะเนาะ
เออก็เลยแบบตั้งสติได้ก็ว่าเอ้าคนเฮานี่เนาะคือจั่งเห็นกันอยู่ตลาดนี่ ก็เลยว่าคือมาเป็นแนวนี้น่ะนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้อายุเพิ่นรู้บ่น่ะ
น้าตาก็บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าน้าตากำลังฝันฝันเมื่อคืน
อืม ฝันเมื่อคืน
ค่ะ
แม่นก็เลยบ่ทันได้ถามอายุเพิ่นเนาะก็
อ๋อค่ะ
ค่ะ
สิ
ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดแอดก็สิติดตาม
ให้ ก็ไปถามเอา
ฝากไว้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะถ้าน้าตาเพิ่นได้อายุเพิ่นแล้ว
อืม
เดี๋ยวแอดเองก็สิคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ให้ท่านผู้ชมนี่กดเข้าไปเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ในในความฝันน่ะเพิ่นบอกสี่สี่ห้านี่น้าตามักบ่
น้าตาก็อันคันว่าก็บ่ค่อยมักปานใดดอกสี่สี่ห้ามันออกยากเนาะเลขไทย แต่ว่าส่วนมากอะมันสิเป็นของต่างประเทศ
ค่ะ
เลขสี่สี่ห้านี่มันสิเป็นออกแบบพวกฮานอยพวกลาวไปจั่งซั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขไทยนี่ออกยากแรงสี่ห้า
ค่ะ
เป็นเลข
แต่ว่าสี่สี่ก็บ่แน่นะ
ค่ะ ถ้าในสามตัวนี่น้าตานั่นมักสี่สี่หลายกว่าสี่ห้าแม่นบ่คะถ้าตัดเลนเนาะ
แม่น แม่นคันตัดเลนก็สี่สี่หรือว่าห้าอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ห้าสี่สี่ไปจั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
แต่ว่าสี่ห้านี่คือวิเคราะห์แล้วมันเคยฝันแล้วมันมันออกยากแรงเพราะว่าเลขสี่ห้านี่นะตาบ่บ่บ่ค่อยเห็นมันออกเลขรัฐบาลไทยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะไปทางฮานอยทางลาว
ค่ะ
ออกไปทางต่างประเทศพู้นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความฝันของน้าตาก็ฝันเพียงเท่านี้เลยแม่นบ่คะ
แม่นค่ะฝันแบบ คือสั้นๆแบบมันไปเห็นเพิ่นล่ะเราก็ย้านเราก็ตกใจนะเราก็
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ตื่นเลยบัดนี้
ค่ะ
อาจารย์นั่นคือคิดว่าวิญญาณเพิ่นออกบ่
อันตอนแรกอะก็ก็บ่ได้คิดดอกตอนแรกอะก็ก็ก็ว่าเป็นคนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้พอไปเห็นเพิ่นแล้วก็เลยว่าอ้าวคนก่อนที่เราคุยนั่นเป็นไผคือวิญญาณเพิ่นบ่ก็เลยว่า
ค่ะ คิดว่าวิญญาณออกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเลี้ยวหันหลังมาก็เป็นคนที่อาไว้ไว้กันอยู่จังซี่เนาะ
แม่นแม่นว่าก็เป็นการประสบอุบัติเหตุ
ค่ะค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มจั่งซี้นะ
อุบัติเหตุวิญญาณเอิ่นบอกเหตุล่วงหน้าเนาะ
แม่น
วิญญาณออกจากร่างแต่ว่าตัวน้าตาเองนี่บ่รู้ว่าเพิ่นตายแล้ว
ค่ะ
แม่น
วิญญาณออกก่อน
แม่น
บอกเลขสามตัวเลย
เพราะว่าคนจังจัก เพราะว่าโวยวายกันหยังไปแล้วแม่นเพิ่นตายเนาะ
แม่น
วิญญาณออกก่อน
แต่ว่าก็อาจจะออกอายุเรา เพราะว่าน้าตาเคยฝันเห็นว่าคนตายนี่อายุเพิ่นนะ
ค่ะ ค่ะนาตาก็ถามมาไหวนี่เด้อ
ก็นะ น้าตาก็บ่ทันได้ถามอายุเพิ่นเนาะก็แอดมินก็ไปนำให้แหน่เด้อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจั่ง
ให้แอดมิน
ค่ะค่ะค่ะ
ใดก็สิติดตามให้อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มอเตอร์ไซค์คันที่เพิ่นขี่กับคันที่เกิดอุบัติเหตุคันเดียวกันบ่น้าตา
คันเดียวกันก็มอเตอร์ไซค์เพิ่นเองในในความเป็นจริงเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าน้าตาก็บ่เคยเห็นป้ายรถเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าแบบว่าเคยเห็นเพิ่นขี่คันนั้นอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ได้สนใจป้ายเลานั่นนะป้ายรถเพิ่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะก็ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะนาตา
ก็ ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะเนาะสี่สี่ห้า ห้าสี่สี่ค่ะประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ